สบายดี เดี๋ยวมื้อนี้โบสิพาซุมเจ้าไปข้ามมัน ข้ามขี่เฮือข้ามทะเลไปพุ้นเนาะไปฟากอันฟากฝั่งเกาลูนจ้ะเพื่อนๆมองที่ว่าโบอยู่อันยืนอยู่นี่ก็คือฝั่ง เกาะฮ่องกงเนาะ เดี๋ยวโบสิข้ามไปอันพาซุมเจ้าอันนั่งเฮือไปฟากนั้นเด้อ ไปกันเลย พร้อมระบอบแบบนี้นะ พร้อมระบอบเดี๋ยวไปพร้อมกันไวๆเลยหนึ่งสองสามไป
Sorry ass DJ.
โอเคเพื่อนๆและตอนนี้โบก็ได้อยู่ที่นี่เลยจ้าสถานีเฮือแล้วจ้าตอนนี้นะสำหรับสิเป็นจังใดนั่นก็ไปต่อกันเลยจ้าอยู่ทั้งลุ่มนี่ก็คืออันหม่องขายปี้ค่ะนั่นเนาะเดี๋ยวเขาสิ เริ่มไปขี่เฮือนำกันเลย ไปกันเลย let's go ประตูเปิดแล้วไปกันเลยแบบนี้นะ และนี่ก็คือเฮือจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเลือกหม่องนั่งก่อน ชิดเฮียนะ โอเค ค่ะชมพร้อมๆกันเลยจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้โบก็ได้มานั่งอยู่แล้วจ้ะ มานั่งอยู่นี่ อันนั้นก็สิแม่นนั่นตึกที่ว่าสูงที่สุดในฮ่องกงเนาะอันนั้นเนาะ แล้วก็สิมีเฮือข้ามไปมาเก๊าพร้อมนะ ตอนนี้เฮือได้ออกแล้วจ้าเพื่อนๆ เฮือออกแล้ว ฝั่งนี้ก็คือ ฝั่งเกาะฮ่องกงเนาะ กำลังสิข้ามไป อัน เกาลูนซิตี้ ฝั่งเกาลูนเนาะฝั่งนั้นก็คือฝั่งเกาลูนซิตี้ ฝั่งนั้นมันเกาะฮ่องกงบ่มาเฮ็ดธุระเนาะธุระแลนเรื่องกับลาว นี่ก็คือทิวทัศน์เดี๋ยวโบสิพาข้ามไปเบิ่งอัน ทางนั้นเด้อ คือ เห็นบ่ท่านผู้ชมงามบ่ ฮ่องกงงามเด้อ เห็นบ่ มื้อนี้อากาศดีขนาดเลยมื้อนี้นะ มื้อนี้ฮ่องกงอากาศดีสุดๆเลยก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันเนาะ ได้รับชมเมืองฮ่องกงงามเด้อมื้อนี้นะ ทิวทัศน์สวยงามขนาดเลยมื้อนี้
You can get some.
อู้คันโทรศัพท์ตกลงไปนี่เทจังไดเนาะ ทิวทัศน์สวยงามขนาดเลยเพื่อนๆจ๋า วิวงามสุดๆเลย ใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งอยู่ทางนี้ ทางในเหือทางนี้ ทางนี้ก็สิมีแอร์เย็นเนาะ ทางในเหือตัวนี้สิมีแอร์เย็นๆเลย เป็นห้องแอร์เนาะ
You can get some.
สามีโบเพิ่นก็สินั่งอยู่พูนอยู่มุมพุ่น บ่สนใจ สนใจหยัง โดนๆเนาะโบก็ได้มาเทื่อหนึ่ง บ่ได้มาประจำดอก โดนๆก็ได้มาเทื่อหนึ่งขี้คร้านเนาะแล้วแต่อารมณ์ อยากมายามใดก็มา คือ เพิ่นก็นั่งพ่อวออยู่นี่ ทิวทัศน์สวยงามเพื่อนๆจ๋ามาฮอดแล้วตอนนี้ อู้ลมแฮงขนาดเลย ลมแฮงสุดเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหงื่อโยกโยกเลยเนาะ อากาศดีขนาดเลยมื้อนี้นะสะอ่อน อากาศดีสุดๆเลยมื้อนี้ มีแดด บรรยากาศดีบ่มีหมอก ตอนนี้เรือกำลังจอดเทียบท่าจ้า เรือกำลังจอดเทียบท่า นั่งสักพักก่อน นี่สิมา เบิ่งเรือจอดเทียบท่า
You can get some.
ไปกันเลยแบบนี้น่ะ นี่เห็นบ่เพื่อนๆ ปีนี้รู้สึกว่าได้มาขี่อันเรือตัวนี้หัน 2-3 เทื่อนี่ล่ะ เพราะว่ามาธุระเนาะ มาเวียกสิแลนเครื่องกลับบ้าน คิดฮอดบ้านแฮง โอ้มีผู้บ่าวสิบเบ็ดพร้อมเด้ออยู่นี่ มาเบิ่งผู้บ่าวสิบเบ็ด ยังบ่ได้จักโตผู้บ่าวมาสิบเบ็ด ข้ามมาฝากพี่แล้วตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตโอ้บ่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นห้างเนาะ Shopping center shopping center โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โบก็สิขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เด้อเพื่อนๆเด้อคลิปนี้ก็ได้คลิปนี้ก็คือพาทุกเจ้ามันขี่เรือเนาะขี่เรือจากฝั่งฮ่องกงมาฝั่งกันเกาลูนซิตี้เนาะ มาเบิ่งมาเบิ่ง งามงามงามจ้า โอเคแล้วโบก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เด้อเพื่อนๆเด้อคันมักก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบายโบฮักเพื่อนๆเว้อทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อบ๊ายบาย